หลังจากที่มีรายงานอัตราเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐลดลงเหลือ 7.1% ทำให้ราคาของ Bitcoin และ Ethereum นั้นพุ่งสูงขึ้น ดัชนีผู้บริโภค CPI สำหรับเดือนพฤศจิกายน CPI ในสหรัฐอเมริกาลดลงเหลือแค่เพียง 7.1% จาก 7.7 ในเดือนตุลาคม ข้อมูล CPI ที่คาดการไว้สำหรับเดือนพฤศจิกายนนั้นอยู่ที่ 7.3% โดยทางสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐเปิดเผยข้อมูล CPI เดือนพฤศจิกายนที่ 7.1% เทียบกับการคาดการณ์ของตลาดที่ 7.3 ขอ CPI อยู่ที่ 6.0% เทียบกับ 6.1% ที่คาดไว้ในเดือนพฤศจิกายน ลดลงจาก 6.3% ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ดัชนีพลังงานนั้นเพิ่มขึ้น 13.1% และดัชนีอาหารเพิ่มขึ้น 10.6% การเพิ่มขึ้นทั้งหมดนี้มีขนาดเล็กกว่าช่วงสิ้นเดือนตุลาคม แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้ CPI ขยับขึ้นเพียง 0.1% เท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าที่คาดการไว้ที่ 0.3% Wall Street คาดว่าข้อมูล CPI จะลดลงอันเป็นผลมาจากเงินเฟ้อที่เย็นลง หุ้นสหรัฐพุ่งขึ้นในวันจันทร์ โดยนักลงทุนคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะอ่อนค่าลงและปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่น้อยลงจากธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้ และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Bitcoin นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 17,825 เรายังคงมองว่า 20,000 อาจจะเป็นแนวต้านที่สำคัญจากตัวชี้วัด Action Zone ของเราแล้วแท่งเทียนสีน้ำเงินนั้น หากวิ่งผ่านไปได้แล้ว Action Zone ของเรากลับเข้าสู่โซนสีเขียว เรายังคงมองว่าเป็นเทรนขาขึ้น ในฝั่งของอีเทอร์เองตอนนี้Ethereum นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 1,331 USD หรือ US ดอลลาร์เรายังคงมองว่า 2,000 นั้นเป็นเส้นแนวต้านที่สำคัญ เรามาลุ้นกันว่าตอนนี้ Action Zone ของเราจะวิ่งเข้าสู่โซนสีเขียวได้หรือไม่ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไปที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ